เริ่มจากพี่มาร์คก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับมาร์คครับ
저부터 하면 안 돼요.
저기요, 오늘 이쪽부터 하면 안 돼요?
อ๋อ
오늘 이쪽부터 하면 안
พี่
ขอเริ่มจากฝั่งนี้ได้ไหมคะวันนี้
돼요. 오늘 이쪽부터 할 게요.
ขอ
다
ผมขอเริ่มก่อนได้ไหมครับ
โอเคงั้นเริ่มจากพี่ยองเจก่อนเลย
감사해요.어,
แตงกวา
오늘도 역시 어제만큼 더 어제보다 더 뜨거웠던 어, 콘서트였던 것 같아요.
วันนี้จะบอกว่าสนุกมากกว่าเมื่อวานแล้วก็ร้อนแรงอบอุ่นมากกว่าเมื่อวานจริงๆครับ
아, 역시 나중에 다시 아우 언제 올지 모르겠지만 진짜 빨리 다시 오고 싶네요.
ไม่รู้ว่าเราจะมาได้อีกเมื่อไหร่แต่อยากมาหาทุกคนเร็วๆนะครับ
어, 정말 오늘 재밌고 재밌었고 뜻깊은 시간이었고 앞으로도 어, 더 좋은 모습 보여줄 수 있는 갓세븐이 되겠습니다. 감사합니다.
วันนี้สนุกมากๆ มีความสุขมากๆนะคะ เราสัญญาว่าเราจะเป็น GOT เซเว่น ที่ดีกว่านี้นะคะ
그리고
마지막
잠시만요.
แล้วก็แป๊บหนึ่งนะครับ
네, 태국어 한 마 디.
오 케이. <laughs> Wait.
รอแป๊บนะครับ รอแป๊บ
ทุกคนน่ารักมากมาก น่ารักจริงๆ
โอเคพี่จินยองครับ
네, 주니어 갑. 아, 네. 어, 일단
ก่อนอื่นนะครับ
어, 일단 오늘 세 시간 정도를 저희가 콘서트를 했는데
วันนี้คอนเสิร์ตเราประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะที่ผ่านไป
네, 단 한 번도 지치지 않고 같이 뜨겁게 네, 응원해주신 팬분들께 너무너무 감사드립니다.
ผมอยากขอบคุณทุกคนที่ไม่เหนื่อยเลยนะคะ ทั้ง สาม ชั่วโมงแล้วก็สนุกสนานเต็มที่กับพวกเรานะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
네, 저희가 어제부터 이틀간 이렇게 콘서트를 했는데요. 어, 이렇게 매번 태국에 올 때마다 매번 더 뜨거워지는 응원을 받는 것 같거든요.
คือทุกครั้งที่เรามาประเทศไทยนะครับ เรารู้สึกถึงความรักของทุกคนนะครับที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ทุกวันทุกวัน เมื่อวานแล้วก็วันนี้เรามีคอนเสิร์ตทั้งสองรอบเลยครับในประเทศไทย
그만큼, 네, 그만큼 다음번에 올 때는 저희가 그 응원을 받을 수 있을 만큼 더 멋진 무대 만들어서 오겠습니다.
ครั้งหน้าสัญญาว่าเราจะเตรียม performance ที่เท่กว่านี้นะครับ ที่เพื่อจะตอบแทนทุกคนนะครับ
네. 낙낙.
너무 심쿵해요. 너무 심쿵했어요. 저까지 심쿵했어요.
네. 네, 저도 한마디 해보겠습니다.
แล้วก็มีอีกคำหนึ่งนะคะ
갓세븐, 아이갓세븐, promise, ห้ามเปลี่ยนใจนะ ขอบคุณครับจูเนียร์ครับ
มันแปลว่าอย่าเปลี่ยนเมนนะครับ <laughs> เอ่อครับก็วันนี้สนุกเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเลยนะครับ สนุกกว่าเมื่อวานครับผมเอ่อแล้วก็มีอะไรใหม่ ๆ ด้วยนะครับผม ผมก็จะมาดูเนี่ยไอเฮลิคอปเตอร์มันไม่มีแล้ว <laughs> โอเคครับก็เอ่อหลายๆคนน่าจะรู้นะครับว่าเวลาพวกผม GOT เซเว่น กลับประเทศไทยเนี่ยจะมีจะดูออกได้ว่ามีความสุขมากกว่าปกตินะครับผมครับแล้วก็เอ่อแล้วก็งานที่ไทยทุกๆงานนะครับผมพวกผมจะใส่ใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ใส่ใจมากๆด้วยนะครับผมครับก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้นะครับว่าพวกผมเอ่อใส่ใจประเทศไทยมากขนาดไหน ใส่ใจ ใส่ใจ ไอ ก็อต เซเว่น ของประเทศไทยมากขนาดไหน อยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับผมนะครับเอ่อแล้วก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไม่ไม่ได้เจอกันแบบนานๆเลยเนาะอย่า <laughs> อย่างที่บอกนะครับ อย่าเปลี่ยนใจนะครับผมแล้วก็อย่าเปลี่ยนไปหาวงอื่นไม่ได้นะครับ <laughs> ทุกคนคือแบบบางทีผมดูแบบเออพวก Twitter อะไรเงี้ยแบบอ่าชอบสองวงเดียวชอบสองวงพร้อมกันอะไรอย่างงี้อ้าวไม่ได้ เราต้องเราต้องใจเดียวครับผม ไอ ก็อต เซเว่น เป็นของใครนะอ่าขอบคุณมากครับผม แล้วก็ไอ้นกตัวนี้รอบหน้าทำให้มันผอมกว่านี้หน่อยนะครับผม <laughs> ไอ ก็อต เซเว่น ของพวกเราไม่ได้อ้วนขนาดนี้นะครับ เยอะน้องตุ้งๆขอบคุณมากครับ รักนะ
네. 네, 어, 어, 일단은 말씀을 드리고 싶은 게 정말 제가 시간을 봤는데 대략 한 두 시간, 세 시간 정도를 저희가 이렇게 공연을 하고 있는데요. 한 번도 안 지치고 이렇게 스탠딩에 서 계신 분들도 굉장히 힘들 법도 한데 아, 한 분도 안 앉아 계시고 잘 저희와 즐겨주신 거에 대해서 정말 진짜 진심으로 감사드리고요.
คือผมจะบอกว่านะคะเมื่อกี้ครับผมดูเวลาตอนนี้คอนเสิร์ตเรา สาม ชั่วโมงแล้วนะครับแต่ทุกคนไม่เหนื่อยเลย โดยเฉพาะทุกคนที่อยู่ที่ standing นะครับทุกคนนี่แบบสุดๆจริงๆครับไม่เหนื่อยเลยกันทุกคนนะคะ
정말 대단한 것 같아요. 제가 만약에 스탠딩이나 뭐 의자에 있어도 제가 한 이 정도 시간 되면 <laughs> 저는 조금 지칠 것 같은데 어, 정말 뜨거운 열정에 저희가 진짜 제가 박수를 보내고요. 정말
คือสุดยอดไปเลยค่ะอยากปรบมือให้ทุกคนนะคะ
앞으로
เพราะว่าถ้าเป็นผมนะคะ อยู่ที่ standing สามชั่วโมงผมคงเหนื่อยมากเลยครับ แต่ทุกคนนี่สุดยอดจริงๆครับ
이렇게 태국에 와서 어, 공연을 하게 된 게 여러분들한테 약속을 지킨 것 같아서 정말 너무 뜻깊고요.
การที่เรามามีคอนเสิร์ตในประเทศไทยนะคะรู้สึกดีมากๆ เพราะว่าอย่างที่เราเคยสัญญาไว้ไงคะพวกเราได้มีคอนเสิร์ตในประเทศไทยแล้วอะครับ
어, 저희가 지금 여기서 이렇게 공연을 하고 네, 저희의 노래에 어, 의미가 돼주셔서 정말 감사하고요.
ขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสพวกผมได้มีคอนเสิร์ตนะครับในประเทศไทย
네, 저희가 지금 열심히 노래를 부르고 앨범을 내고 어, 활동을 하지만 아, 그 여러분들이 없으면 그 앨범하고 그 노래하고 그런 것들이 다 무의미할 텐데 여러분들이 있기 때문에 저희의 앨범과 노래가 그리고 저희가 하는 모든 것들이 어, 굉장히 의미가 있다고 생각을 해요.
พวกผมมีอัลบั้มใหม่นะคะพวกผมทำงานเรื่อยๆ แต่ถ้าทุกคนไม่อยู่กับพวกผม สิ่งเหล่านั้นไม่มีความหมายนะครับ ทุกคนนี้เป็นกำลังใจให้พวกเรามากจริงๆครับ
어, 몇 년이 지나도 어, 오래 되더라도 어, 저희가 애- 내는 앨범이나 저희가 활동하는 것들에 대한 어, 의미가 여러분이 돼주셨으면 좋겠습니다.
แม้ว่าหลาย ๆ ปีผ่านไปนะครับ อยากให้ทุกคนเป็น the reason ของพวกผมที่พวกผมได้ทำงานแล้วก็มีอัลบั้มนะครับ
감사합니다.
ขอบคุณมากครับ
그리고 태 국어를 준 비했어요.
แล้วก็ มีภาษาไทยที่ผมอยากพูดนะครับ
เจอกันอีกนะ
เอาจริงๆนะครับผมว่า GOT เซเว่น เนี่ยภาษาไทยเก่งที่สุดในเกาหลีแล้ว
아, 뭐,
내가 제일 잘한 줄 알았 는 데.
태 국어 열심히 할게요.
ผมนึกว่าผมเก่งกว่าคนอื่น
โอเคครับคนต่อไปครับพี่แจ็คสันนะครับผม
제살라카폼. 제가 어제도 정말 재밌었고 어제 말하는 것처럼 여러분 자기 희, 시, 시간 희생하고 와서 감사한다고요.
ก็เมื่อวานนะครับก็สนุกมากวันนี้ก็สนุกมากนะคะ เมื่อวานผมบอกไปว่าขอบคุณมากๆนะครับที่ใช้เวลาของทุกคนนะครับที่สำคัญมากๆกับพวกผมอะครับ
말하려고 했는데. 네, 에, 그리고 제일 중요한 거 제가 항상 항상 말하지만 여러분 건강 제일 중요합니다.
ที่สำคัญที่สุดนะคะคือสุขภาพนะคะแบบที่ผมพูดตลอดนะครับ
왜, 왜냐면 갓세븐, 아이갓세븐 오래오래 가야 되니까.
เพราะว่าพวกเราต้องอยู่ด้วยกันนานๆนี่ครับ
엄청 오래오래 십 년, 이십 년, 삼십 년 할아버지 될 때도 Girls, girls, girls 이렇게 할 거니까.
นานมากๆเลยครับ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี แม้ว่าเราเป็นคุณตาคุณยายทุกคนก็ต้องมาเชียร์พวกผมอะครับ
네.
แล้วผมทำไงดีอะครับแจ็คสัน
아, 아,아 죄송 네. 그리고 뱀뱀 말하는 것처럼 어, 딴 사람 사랑하면 안 돼요. 제가 어제도 말했지만 남자친구 여자친구 있으면 지금 이 순간 헤어집니다.
ผมอย่างที่คุณแบมแบมพูดนะครับ อย่านอกใจนะครับห้ามเปลี่ยนใจนะครับ คนไหนที่มีแฟนนะครับเลิกเดี๋ยวนี้เลยครับ
만약에 지금 바로 합니다. 지금 문 자 핸드폰 꺼내요.
ตอนนี้เลยนะคะ
핸드폰 꺼낸 다음에 매- 문자 보내요. 죄송해요. 우리 안 맞는 것 같아요. 지금 남자친구한테 보내요. 지금.
ตอนนี้เลยครับ เอามือถือออกมาส่ง message บอกเลยว่าเราเลิกกันเถอะ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้
안 보내면 제가 대신 보내줄게요.
ถ้าไม่ส่งผมจะส่งแทนคุณ
Today finish. 어.